ลูกเอ๋ย อย่าลืมคำสอนของข้า แต่ให้ใจของเจ้าเฝ้ารักษาบัญญัติของข้า เพราะสิ่งเหล่านี้จะเพิ่มวันเดือนปีของชีวิต ให้ยืนยาว และทวีความสมบูรณ์พูนสุขแก่เจ้า สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสถานีบ้านพระพร ประจำวันที่ สาม มกราคม สองพันยี่สิบสอง สำหรับพระพรที่จะนำมาแบ่งปันในวันนี้ ยังอยู่ในหัวข้อ หนึ่งร้อย วิธีทำให้ชีวิตเรียบง่าย ซึ่งนำมาจากหนังสือที่เขียนโดยอาจารย์จอยซ์ ไมเออร์ วันนี้จะเป็นวิธีที่ เจ็ดสิบเก้า ที่จะทำให้ชีวิตของเราเรียบง่ายขึ้น ก็คือ เข้าใจความชอบธรรม พระองค์ผู้ทรงสร้างท่านในขณะยังไม่มีท่าน จะไม่พิพากษาโดยไม่มีท่านก็หามิได้เลย กล่าวโดยเซนต์ออกัสติน ในสุภาษิตบทที่ เก้าสิบเจ็ด ข้อที่ หก กล่าวไว้ว่า ฟ้าสวรรค์ป่าวร้องความชอบธรรมของพระองค์ และชนชาติทั้งสิ้นเห็นพระสิริของพระองค์ ท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านคะ บางคนมีจิตสำนึกผิดที่ส่งผลให้ชอบตื่นตัวมากเกินไป เมื่อพวกเขาทำอะไรบางอย่างผิด ขึ้นมาก็จะฟ้องผิดมากเกินเหตุจนเป็นนิสัย วิธีจัดการกับปัญหานี้นะคะ คือต้องกลับมาดูว่าพระคัมภีร์ได้พูดถึงเรื่องความชอบธรรมไว้ว่าอย่างไร ถ้าคุณไม่เข้าใจเรื่องความชอบธรรมในแบบของพระเจ้าดีพอ คุณก็จะใช้เวลาทั้งชีวิตแสวงหาความชอบธรรมในแบบของคุณเอง ด้วยการทำความดีต่างๆนานา เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งนะคะ ที่เราควรจะต้องรู้ถึงความแตกต่างระหว่างคำว่า ใคร และการกระทำ ลูกๆของฉันอาจไม่ได้ทำในสิ่งที่ฉันปรารถนาในทุกครั้ง แต่พวกเขาก็ยังคงเป็นลูกของฉันตลอดเวลา และฉันไม่เคยหมดรักในตัวพวกเขาเลย พระเจ้าก็เป็นเช่นนั้นค่ะ และประเสริฐยิ่งกว่านั้นด้วยนะคะ พระเจ้าทรงประทานเกียรติอันสมควรให้กับเรา เมื่อเราต้อนรับพระเยซูเป็นพระผู้ช่วยให้รอด ในสองโครินธ์บทที่ห้าข้อที่ยี่สิบเอ็ดกล่าวไว้ว่า พระเจ้าทรงทำพระองค์ผู้ทรงไม่มีบาปให้บาป เพราะเห็นแก่เรา เพื่อเราจะได้เป็นคนชอบธรรมของพระเจ้าทางพระองค์ พระองค์ได้มอบความน่าเชื่อถือกลับคืนสู่บันทึกชีวิตของเรา ดูในโรมบทที่สี่ข้อที่สิบเอ็ด กล่าวไว้ว่า และท่านได้เข้าสุนัตเป็นเครื่องหมายสำคัญ เป็นตรารับรองความชอบธรรม ซึ่งเกิดโดยความเชื่อที่ท่านได้มีอยู่ เมื่อท่านยังไม่ได้เข้าสุนัต เพื่อท่านจะได้เป็นบิดาของทุกคนที่เชื่อทั้งที่เขายังไม่ได้เข้าสุนัต เพื่อพระเจ้าจะทรงถือว่าเขาเป็นคนชอบธรรมด้วย พระเจ้ามองว่าเราเป็นคนชอบธรรม อันเป็นเกียรติยศเดียวที่พระองค์ทรงยอมรับ ด้วยว่าความสว่างไม่อาจเข้าส่วนกับความมืดได้เช่นไร นี่ก็คือวิถีทางเดียวเท่านั้น ที่นำเรากลับคืนความสัมพันธ์กับพระองค์ค่ะ ท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านคะ และด้วยพระเมตตาในองค์พระเจ้าที่ทำให้เราเป็นคนชอบธรรม เราจึงเรียนรู้ที่จะสำแดงความชอบธรรม ผ่านทางความประพฤติอันถูกต้อง แม้ว่ากระบวนการนี้อาจต้องใช้เวลา แต่ความประพฤติของเราจะได้รับการปรับเปลี่ยน และการกระทำของเราจะดีขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ อย่างไรก็ดีนะคะ เราต้องจำให้ได้ว่าเราเป็นใครในพระคริสต์ เราเป็นบุตรของพระเจ้าค่ะ พระองค์ทรงรักเราและเข้าใจเรา เราไม่ได้อยู่นอกความคาดหวังของพระองค์เลย พระองค์ทรงรู้จักเราดีในยามที่ทรงเชื้อเชิญเรากลับไปมีความสัมพันธ์กับพระองค์ ความเข้าใจในหลักการที่ถูกต้องเรื่องความชอบธรรมตามแบบพระคัมภีร์นี้ จะช่วยให้ชีวิตของคุณเรียบง่ายขึ้นมากทีเดียวค่ะ เพราะไม่เช่นนั้นแล้ว คุณจะรู้สึกแย่กับตัวเองตลอดเวลาในทุกๆเรื่อง ความรู้สึกฟ้องผิดมีแต่จะคอยมารบกวนจิตใจ และทำให้ชีวิตดำเนินไปอย่างยากเย็น จงสวมใส่ความชอบธรรมเป็นอาภรณ์คลุมกาย แล้วเริ่มต้นดำเนินชีวิตใหม่อย่างจริงจัง ให้สมกับที่พระเยซูทรงไถ่ท่านมา โดยการสิ้นพระชนม์และฟื้นขึ้นมาจากความตายค่ะ เราก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วนะคะทุกคน เราจะมาอธิษฐานด้วยกันค่ะ ข้าแต่พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด เหนือสิ่งใดๆ วันนี้ข้าพระองค์เข้ามาอธิษฐาน ข้าพระองค์ขอกลับใจใหม่ว่าข้าพระองค์นั้นจะไม่แสวงหาความชอบธรรม ในแบบของข้าพระองค์เองด้วยการทำความดีต่างๆนานา ในวันนี้ข้าพระองค์เข้าใจแล้วว่า ความชอบธรรมที่พระองค์มอบให้ข้าพระองค์นั้น เป็นความชอบธรรมที่ได้มาโดยเปล่าๆ เป็นความชอบธรรมที่ได้จะมาจากพระคุณความรักของพระองค์ ข้าพระองค์ได้รับความชอบธรรมเนื่องจากพระเยซูคริสต์เจ้า ด้วยความรักและพระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้าผู้สูงสุด ในวันนี้ลูกขอขอบพระคุณพระองค์ ขอขอบพระคุณสำหรับความรักอันยิ่งใหญ่เหลือล้นนี้ และขอพระองค์ทรงโปรดช่วยให้ข้าพระองค์นั้นได้เดินตามน้ำพระทัยของพระองค์ ได้มีชีวิตที่ชอบธรรมตามน้ำพระทัยของพระเจ้า อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟังรายการในวันนี้ หวังว่าสิ่งนี้จะเป็นพระพรสำหรับท่าน สำหรับวันนี้ต้องจากลากันไปแล้ว พบกันใหม่ในวันถัดไป ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่าน สวัสดีค่ะ